สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ onestep channelB กับเกม Lego The Hobbit นั่นเองนะครับ part นี้เป็น part ที่ 4 ฮะ เช่นเดิมครับ เล่นสดแปลสดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมเล่นมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็ part นี้เป็น part ที่ 4 เริ่มต้นจาก part ที่ 4 มาผมเล่นมาถึงตรงนี้ ปรากฏว่าไฟดับนะครับ และไม่สามารถที่จะย้อน replay กลับไปได้ ผมก็เลยต้องขอเริ่มต้นอัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆก็ ไม่นานแล้วครับ เดินมานิดนิดเดียวเองนะครับ จากจุดเริ่มต้นก็ไม่พลาดจุดสำคัญไปสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มีตัวละครให้เลือกทั้งหมดเนี่ยครับ5ตัวละครด้วยกัน แต่เราสามารถที่จะสับเปลี่ยนตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยได้นะครับ โดยการกด Y ค้างไว้นะครับ เราเลือกที่ Extra Character นั่นเอง นะครับ แล้วแต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติให้เราอ่านนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สามารถที่จะต่อตัว ได้ใช้หนังสติ๊กได้นะครับ แล้วก็สร้าง อะไรสิ่งของที่เป็น แผ่จากแผ่นนะครับที่มีให้เราเลือกอะไรเป็นเหมือนคล้ายๆโบนัสอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็อย่าง โบเฟอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการเจาะ ขุดเจาะอะไรได้นั่นเองนะ โอเค ก็คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เราก็มาเริ่ม ต้นการผจญภัยของบิลโบกันได้เลยนะครับ สะพานที่เราจะข้ามไปนี้เป็นสะพานของข้ามไปยังหุบเขาโทชาดนั่นเอง เนี่ยฮะโทชาด ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะจริงๆสะพานจะไม่มีนะครับ คือเราต้องทำการสร้างนั่นเอง ถ้าแร่ไม่พอเราก็จะมาหาจากตรงนี้แหละครับ ก็คือเราต้องฟันอะไรไป แล้วเก็บแร่มาใส่ นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับ การสร้างสะพานนั่นเองนะ โอเค ทีนี้เราก็ข้ามสะพานไปยังโทชาดกันเลยนะ
The company took shelter for the night in the deserted ruins of a farm.
เราคณะ เดินทาง ได้เดินทางกันมาเหนื่อยล้าแล้ว
Why this farm was deserted,
และได้หยุดพักที่แห่งหนึ่ง ดู เหมือนเป็น
seemingly in great haste,
บ้านร้างนะ
proved a mystery. However, it was certainly no small thing
ทำไม บ้านแห่งนี้ถึงได้ร้างได้ และเหมือนถูกทำลายด้วยแต่ด้วยความเร่งรีบทำให้ไม่มีเวลามาพิสูจน์หาความจริงเนี่ย
that destroyed the farmhouse.
แต่ที่ แน่ๆ มันต้องไม่ใช่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กแน่ๆ
We camp here for the night. I think it would be wiser to move on.
ที่ทำลายบ้านได้ขนาดนี้ ข้าว่าเราควรจะเดินต่อนะ
We could make for the Hidden Valley.
เราน่าจะไปที่หุบเขาฮิด เด้นเวลลี่
Not go near that place.
We have a map,
ไม่ ข้าจะไม่ไปใกล้ที่ นั่นเด็ดขาด
but we cannot read. Lord Elrond could help us.
ไม่นะ เรามีแผนที่เราอ่านไม่ ออก แต่ลอร์ดเอล
I do not need their advice.
รอนช่วยเราได้ ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากมันทั้งนั้น เฮ้ย เดินไปแล้ว
Everything all right?
ทุกอย่างโอเค ไหม
Gandalf, where are you going?
แกนดับคุณจะไปไหน นะ
I've had enough of dwarves for one day.
ข้าทนมาพอแล้ว กับพวกคนแคระ
Is he coming back?
เขาจะกลับมาไหม ไม่กลับนะฮะ
What's the matter?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ โทร ฮะกลัวอู้ โทรแบกม้าไปนั่นเอง2ตัว
He's got Myrtle and Minty.
ไมเคิลกับมินตี้ถูกมันเอาไปนะ
As our official burglar, we thought
มันจะ ถูกกินแล้วต้องทำอะไรสักอย่าง
you might like to look into it.
แต่เจ้าเป็นหัวขโมยนี่เขาว่าเจ้าควรจะ
I'm not afraid.
ออกไปดูหน่อยนะ
I'm up for it.
ไอ้นี่ก็จะเก่งขึ้นมาทันที
It's perfectly safe.
We'll be right behind you.
แน่ใจนะว่าเป็นความคิดที่ดีแน่ใจสิมาไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวข้าจะคุ้มกันอยู่ข้างหลังให้
Mutton yesterday, mutton today,
เนื้อ แกะเมื่อวานก็เนื้อ
and blimey,
แกะโคตร
if it don't look like mutton again tomorrow.
เบื่อเลย วันนี้ก็ยังเป็นเนื้อแกะอีกพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นเนื้อแกะอีกกันแหละ
Griping. These ain't sheep.
เลิกบ่นได้แล้ววันนี้ข้ามีเนื้อม้าเว้ย
These is fresh nags. Ow!
จะกินหรือเปล่า นั่นไง ก็ถึงข้าวซวยของเรานะครับก็คือ บิลโบต้องออกไปเนี่ยไอ้พวกนี้เป็น นักรบของคนแคะแต่เราเป็นหัวขโมยเสือกนำหน้าพวกมันเนี่ย อุ้ยเก็บอะไรได้หนึ่ง ระหว่างทางก็ตีไปอย่างนี้มันจะไม่ได้ยินเหรอวะเนี่ยโอ้โห ตีไปด้วยนะ <laughs> ไม่ตีก็ไม่ได้ มีนกฮูกอยู่โอ้โหนกฮูกน่ารักจัง
Who's that?
นั่นอะไรนะ โอ้โอ อะไรวะโอ้ โหร้องฮ่าฮ่าฮ่าใหญ่เลยได้ออกโรงนะ ยิงจุ๊บ เหมือนอะไรบางอย่าง จริงๆแล้วก็ไม่ใช่บิลโบนะเนี่ยที่ออกโรงคนเดียวนะในเกมก็มีตัวช่วยหลายตัวเลยซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าแตกต่างจากมูวี่ไหม
Just need to sprinkle a squirrel dung.
ข้าต้องการขี้กระรอกนะแม่งต้องการมาปรุงอาหารนะ <laughs> ทำไมมันถึงต้องการขี้กระรอกล่ะ เฮ้ย เอ้ย ไอ อันนี้พี่น้องมันจำไม่ได้ใครคีรี่ใครคีรี่ ตี ตีไปด้วยเก็บไปด้วยมันไม่ได้ยินเชียวหรอ โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นทำไมเราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้อุดหูเพราะอะไร เก็บทองเก็บทองเก็บทอง เก็บทอง เก็บแร่ โอ้โอ้คือกระโดดไม่ได้ต้องหมอบอย่างเดียวเฮ้ยอะไรวะ
I hope you're gonna gut these nags. I don't like the stinky parts.
แหมมีการนี้อีกนะ อ่ะแล้วเราจะทำไงต่อวะ มันออกมาดูทำไมวะทำไมมันไม่ไป อะไรอะเปลี่ยนเป็นบิลโบอ๋อ เขาให้ทำอะไรวะ ดูดิ Fishing Rod หมอตกปลาเนี่ย เมื่อเราทำการตกปลาให้เรากด X หรือ A นะครับให้ตรงจังหวะ ของมันนะครับโอเค ลองดิ ทำไมเราถึงมาตกปลาเวลานี้ ว้าว ติดปะ เกิดอะไรขึ้น นี่ตีนี่ก่อนไอ้อะไรอะ แครบปูใช่ไหม โอเค แล้วยังไงต่ออ๋อ เราต้องปาไปให้ลงหม้อซุปของมันเพื่อเป็นความ โดนไหมนะอ๋อ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ของมันนะ อ้าวเมื่อกี้ไม่ลงเป้าถึงไหม เรียบร้อยถึงแล้วนะ โอเค โอ้จามใหญ่แล้ว
Well, that's lovely, that is. A floater. Oh, might improve the flavour.
โอ้ รสชาติดีเลยนะ <laughs> ไอ้นั่นจามใส่บอกรสชาติดีเลยนะ <laughs> ยังไงต่อ ไปไม่ได้นะ ยังไงต่อวะเนี่ย โอ้โครมันนั่งกินกันอยู่เราก็ต้องระวังให้ดีนะโอ้ไอ้นั่นก็จามยิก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 เลย ตีตีตีไปเรื่อย ไอ้อะไรอ่ะ ใช้ slingshot นะครับ ก็คือ ยิงไปที่พาเลทนะครับเป้านั่นเอง ต้องเปลี่ยนเป็นรีมา ยิง เอ้ยยิงผิดยิงผิดตายหาแล้วซวย มันไม่รู้ตัวว่ะ เป้าอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มึงยิงไปทางไหน เอียทอไม่รู้นะโทรดิไม่ใช่ทอโทรไม่รู้ มาได้แล้วหนึ่งตัว ว่าจะวิ่งไปไหนล่ะ โอ้โหมาวิ่งชน รถพังหมดเลย
I'm starving. Are we having horse tonight or what?
มันจะได้กินม้าไหมเนี่ยวันนี้ข้าหิวแล้วเนี่ย
Oh, my guts are grumbling. I've got to snuffle something.
โอ้ข้าเหมือนมีอะไรออก
Shut your cake up.
มาจากทางจมูกเลย
You'll eat what I give you.
บอกหยุดเลยห้ามออกมา ถ้าออกมาจะให้ แกกิน
Everything tastes the same. Everything tastes like chicken.
Except the chicken.
What tastes like fish?
<laughs> บอกจะทำไก่ก็เหมือน ปลาจะทำปลาก็รสชาติเหมือนไก่นะเข้าใจไหม อ้าวจามใหญ่เอา เอาเข้าไป เก็บได้ไหมวะเก็บไม่ได้ เราก็ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม ให้บิโบออกโรงดิ มันกำลังปรุงอาหารอยู่นะ เราก็เกิดอะไรขึ้นมีอะไรออกมา ไม่มี extra character อะ only อันนี้อ่ะ อาวุธมันไปไหนอะ ไม่มีอะของเกี่ยวใช้ไม่ได้ ตีนะระหว่างนี้ก็ตีเก็บของไปเรื่อยแหม part นี้รู้สึกตึงเครียดนะเพราะว่า ต้องไม่ให้โทรรู้ตัว แต่มันจะเป็นไปได้หรือเรามาเราก็ตีทำลายข้าวของมันเยอะขนาดนี้มันจะไม่รู้ตัวเชียวเหรอ อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นมา เขาให้เราใช้พวกนะครับ โซเวล ในการขุดดินนะ มาสิ ตีทั้งทั่วตีก็ได้ ขุดก็ได้นะแม่ เอามาสิ แล้วไงอ้อเช่นเดิมฮะปลาเข้าลงหม้อมันนะก่อกวนมัน เบี่ยงเบนความสนใจของมันไปที่อื่น หินจมไปแล้วไปให้มันไปนั่งให้พอใจ เราก็ทำการ ทุบข้าวของไปเรื่อยๆฮะมันไม่รู้เลยมันเหรอเนี่ยโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น มีอะไร ใช้หนังสติ๊กนั่นเองเนี่ย ยิงโอ้ยอย่ายิงไปทางโทสิ นั่นเนี่ย ได้ยัง มาเฮ้ย no ไม่นะบิลโบ อย่า โอ้โห โอ้ my god นั่นมันจะเป็นความคิดที่ดีเลยนะบิลโบอย่าได้แม้แต่จะคิดนะบิลโบ พอแล้ว อย่าหาเรื่องใส่ตัว ไม่นะบิลโบ ฮะ
Blimey!
บริ บี้
It's got arms and legs and everything!
ดูมันสิมันมีแขนมี ขามันมีทุกอย่างเลยนี่มันตัว
What is it?
อะไรนั่นเนี่ย
I'm a burglar. Hobbit.
ข้าคือหัวขโมยไม่ใช่ข้าฮอบบิทฮะ
Burglar Hobbit?
หัวขโมยฮอบบิทเหรอ
Can we cook him?
เราทำ มันทำอาหารได้ไหมก็ลองดูสิ ปล่อยเขานะ
You what?
อะไรวะอะไรวะข้าบอกว่าให้ปล่อยเขาไง ขาสั่นเลย <laughs> เฮ้ยพวกมาแล้วแหมพอพวกมาแล้วนี่เฮ ทรอไฟ ยังไงยังไง เราต้องทำยังไงเอ่ย ยิง ยิงยิงนี่เรามีธนูอยู่เราไม่กลัวยิงโอ้โหมันปัดได้ธนูยิงมันไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ย ไม่นะไม่รู้ว่ายิงอะไรกูยิงไว้ก่อน เฮ้ยยะโอ้โหยิงมันไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ยนี่ไง เฮ้ยหลบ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 มันจะทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหยิบอะไรขึ้นมา หลบ โอ้ยใช้ตัวธนูก็ดีเหมือนกันเนี่ยยิงมันไม่เข้าเลยอ่ะโอ้โห กระเด็นกระดอนไปหมด เขาให้เราทำอะไรวะยิงมันอย่างนี้มันก็ไม่ตายสักทีดิ เฮ้ย โอ้โหของเต็มเลยของเต็มเลยเก็บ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  เฮ้ย เขาให้เราทำอะไรวะเนี่ย ยิงมันก็ไม่เข้าอ่ะ มาดิเฮ้ยเราโดนไปตอนไหนวะหนึ่งที เฮ้ยเหมือนให้ทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยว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  เฮ้ย เร็ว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 อย่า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  ยิง ยิงสิเออ เฮ้ยไก่ <laughs> โดนไก่กระแทกหัวอะไรเกิดอะไรขึ้น ตีที่ป้ายนี่สิ โอเค อย่าสู้กับมันเพียงลำพังนะครับเราต้องการต่อตัวนั่นเอง นี่ล่ะหม้อน้ำซุปครอบกระบาลไปเลยทีเดียวนะ พวกโจรโมโหแล้วอุ้ยเอ้ยเอ้ยบังอาจบังอาจบังอาจ ปล่อยเดี๋ยวนี้ หน่อยแน่หน่อยแน่ บังอาจนักนะเอ้ยฟิชเจอริง ฆ่ามันอย่า นี่ล่ะติดต้นไม้ซะเลย โอ้ เอายังไงวะ ต้องเปลี่ยนตัวสิเปลี่ยนเป็นคีรีมาที่คีรี คีรี นี่ก็เป็นคีรีเยอะ ใช่คีรีป่ะ ยิงดิ นั่นเนี่ย เอาไม่หล่นอีก หล่นสิหล่นสิเอ้ย นั่นไงล่ะหล่นไปแล้วกิ้งกิ้ง คายคีฟิชเจอริง ฆ่ามัน นี่เรา เหงาเก่ง ไปเลย
Lay down your arms, or we'll whip his off.
วาง อาวุธเจ้าลงซะหรือจะให้ข้าฉีกกันเป็นชิ้นๆบิลโบไม่ วางอาวุธลงกันเลยทีเดียวนะ ต้องช่วยเพื่อนไว้ก่อนแล้วแหมไม่ช่วยก็โอ้โหโดน <laughs> คนแค่หัน เฮ้ยรู้สึก มีสองคนที่รอดอยู่น่าจะเป็น วีรีกับ
Don't bother cooking him. Let's just sit on him
ข้าว่า
and squash him into jelly.
จับมัน กินดิบๆนี่แหละทำมันให้
They should be sautéed and grilled with a sprinkle of salt.
เป็นเยลลี่แล้วกิน เลย ข้าว่าเราควรจะผัดหรือไม่ก็ย่างแล้วโรยเครื่องเทศจะดีกว่านะ
Dawn ain't far away.
ยิ่งพูดน้ำลายก็ ยิ่งใหญ่
Let's get a move on.
อะไร ประมาณนี้นะ
I don't fancy being turned to stone.
บอกว่า เขาไม่อยากจะเสียเวลามากนัก รีบๆกินมันเถอะเดี๋ยวเช้าแล้วเดี๋ยวอดกิน
You are making a terrible mistake.
หยุดนะ เจ้ากำลังทำผิด พลาดอย่างมหันต์
I meant with the seasoning.
ข้าหมายถึง เครื่องปรุงนะ
What do you know about cooking, dwarf?
ว่าไงนะเครื่องปรุงอะไรเหรอ
Let the
หยุด ปล่อยให้
Flurgerburger Hobbit talk.
เจ้าฮอบบิทน้อยพูดไป
The secret to cooking dwarf is
ข้าหมายถึงจะทำคนแคะให้อร่อยนั้น
Yes.
บอก
The secret is
นี่ไงข้ากำลังจะบอกอยู่ ว่า
to skin them first.
ขั้นแรกเลยความลับจะทำให้อร่อยต้องถลกหนังมันออกมาบ้าเอ้ยทำไมฮอบบิทน้อยถึงพูดอย่างนั้น
Knife. What a load of rubbish!
พร้อมส่งมีดมาให้ข้าหน่อยสิ
I've eaten Plenty with their skins on.
สูตรอะไรกันไร้สาระ
Scoff might say boots and all.
ข้ากินมันมาตั้งเยอะแล้วไม่เห็นต้องถลกหนังเลยกินมันดิบๆเนี่ยรองเท้ากูก็กินได้ประมาณนี้นะโอ้โห อะไรจะโหดประมาณนั้น แล้วเราให้เราทำอะไรล่ะเนี่ยโอ้โอ้ ปล่อยนี่ออกมาสิ เพื่อเราจะถูกกินแล้ว ทำอะไรก่อน มัวแต่ภาคอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นปล่อยไก่ออกมาเอ้ามันก็มีไก่นี่โอ้แล้วมันบอกว่ามันกินแต่เนื้อแพะได้ไงวะ ไก่มันก็มีอ่ะ อ๋อ ขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมาขุดทอรินขึ้นมาขุดขึ้นมา หลุดไปอีกหนึ่ง แล้วไงต่อ หมุนเฟือง ปลดปล่อยคีรีออกมา
Right. Nothing wrong with a bit of raw dwarf.
ใช่เขาพูดถูกเนื้อคนแคระดิบๆเนี่ยอร่อยที่สุด
Nice.
Not that one, he's infected.
แล้ว ไม่นะอย่านะพวกเขาเป็นโรคมีพยาธิ ใน ลำไส้
In fact, they all have. They're infested with parasites.
ใช่พวกเขามีทั้งหมดทุกคนเลย ใช่ใช่ข้ามีพยาธิตัวใหญ่เท่าแขนเลยข้าก็มีตัวใหญ่เท่าขา เลยอะไรเงี้ย
You have us do that?
แล้วจะให้ข้าทำยังไง
Let them all go?
ให้ข้าปล่อยมันไปอย่างนั้นเหรอ ก็ดี นะ
You think I don't know what you're up to?
เจ้าคิดว่าข้าโง่เห รอ
This little ferret
เฮ้ยพวกเราไอ้เฟริส
is taking us for fools.
มันหาว่าพวกเราโง่ว่ะ ก็พวกมึงก็โง่จริงๆอ่ะ มึงไม่กินสักทีอ่ะมึงจะพิลี้พิไลอะไรมันก็เป็นการเลียนแบบมนุษย์เหรอ อะไรอีกวะให้กูทำอะไรอีกเนี่ย ยิงเพื่อนเราจะโดนแดกแล้วไอเราก็มัวมานั่งข้างอยู่ <laughs> ประกอบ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 เพื่อนจะโดนกินแล้วเร็วเร็ว อะไรต่อวะเนี่ย แม่งเดินก็ช้าช้า เอาสิเอาไม้ เชือก โอ้โหไอ้นั่นจะหมดละ เอาวะมาไอ้นี่อีกแล้วโอ้ยระทึก เฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยเออ วู้ฮู้ผ่านหนึ่ง stage ไปแล้ว เหลืออีกหนึ่ง stage ว่ามามาว่ามาเยี่ยไม่ได้กินเลยหนู เอ้ยเยี่ย ใบไม้เหรอเฮ้ยแม่งเอ้ย จอยมัน what the fuck อะไรอีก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 บอกมาอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีก เอาละ โอ้โหโดนหักอีกเฉยเลย งงเลยกูเอาโดนอีก สร้างเป็นอะไรวะรู้สึกจะเป็น โอ้กิ้งมาเป็นลูกขนุนเลย <laughs> ยังไงต่อยังไงต่อ
Dawn will take you all!
ลุงอรุณ จะนำความตายมาสู่พวกเจ้าทุกตัว นั่นใครอ่ะข้าก็ ไม่รู้สิ
Can we eat him too?
ข้ากินมันด้วยได้ไหม เอาอย่างนั้นเลยเหรอมึงจะกินแกนดาฟเลยเหรอ งั้นเหรอจัดไป เย้ ไป เป็นหินไปหมดเลยนะ ให้กินตั้งนานไม่กินมัวพิล่ำพิไลพิลิพิไลอยู่ได้เป็นหินซะเลย สมหน้าพวกมัน อะไรอีกอะ เย้รอดแล้วพวกเรารอดแล้วฮ่า
Oh, get your foot out of my back!
เอาตีนของเองออกไปจากหลังคาเดี๋ยวนี้นะ ว้า จบ part ที่4อีกแล้วแม่ เวลาผ่านไปเร็วซะเหลือเกินนะ โอเคครับก็ขอจบ part ที่4กับเกม Lego The Hobbit ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็กดไลค์คลั่งไคล้ก็ Subscribe ไปนะครับหรือถ้าถูกใจจริงๆก็แชร์ไป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับ